แนบแทบ <laughs> รับไม่ไหวครับดูครับ ยางแบนแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมมีภารกิจจะไปเอาเศษเงินเศษทองครับขยะเงินขยะทองอ่าเที่ยวที่สามวันนี้จะไปเอาเหล็กครับโอ้โหครับพ่อแม่พี่น้อง เอาสองเที่ยวแล้วครับเที่ยวละตันกว่าอ่าตอนนี้ก็เป็นเที่ยวที่สามก็กำลังเดินทางไปกับนี่ครับน้องชายครับ ศักดาคนสู้ชีวิตโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปดูหน้าการหน้างานกันแล้วว่าเหล็ก เอ่อเหลือเยอะขนาดไหน <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามยูชิตับด้วยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงจุดหมายปลายทางที่เราจะมาเอาขยะเงินขยะทองนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นสถานที่บริษัทแห่งหนึ่งครับวันนี้ก็มากับน้องชายเจ้าศักดาดูกล้องหน้าแล้วกันครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผม <laughs> ขึ้นตาช่างเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปดูหน้างานแล้วกันนะครับ โอเคครับพี่น้องตอนนี้ผมก็มาถึงกองเศษเหล็กนี่ครับมีแต่เหล็กสายใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อเทิมเลยครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ชิ้นหนึ่งก็โอ้เป็นตันแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับเอ่อเที่ยวที่สามของวันนี้ครับนี่ครับมากับเจ้าน้องชายครับเอ่อเสียศักดาครับคนสู้ชีวิตโอเคครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นเหล็กก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวเหล็กได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวผมจะรายงานให้พ่อแม่พี่น้องทราบท้ายคลิปแล้วกันก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับแล้วก็น้องชายผมเจ้าศักดาคนสู้ชีวิตด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องชมสไตล์นี้อยู่บ่อยๆ โอเคพี่น้องขออนุญาตขึ้นเหล็กก่อนครับนี่ครับ ดงเหล็กทั้งนั้น นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ผมก็นี่ครับเอา ขยะเงินขยะทองขึ้นรถไปแล้วครับโอ้โหนี่ครับเหล็กหนาทั้งนั้นครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวก็จะเอาไปส่งโรงงานครับส่วนน้ำหนักอ๋อกำลังยังไม่ได้ชั่งครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับเหล็กหนาทั้งนั้นครับโอ้โหเที่ยวนี้ครับดูครับแนบแทบ <laughs> รับไม่ไหวครับดูครับ ยางแบนแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ โอ้โหนี่ครับสุดยอดมากครับ นี่ครับ ถึงเหนื่อยแต่ว่ามีความสุขครับมีความสุขกับการเอ่อได้ทำอาชีพนี้ครับเป็นอาชีพอิสระครับพ่อแม่พี่น้องครับเออเราไม่เป็นนายตัวเองครับเราไม่ต้องเป็นลูกจ้างให้เหนื่อยจิตเหนื่อยใจนี่ครับวันไหนเราขยันเราหางานได้เราก็พอพอมีพอกินพออยู่พอใช้ครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวจะขึ้นตาชั่ง เดี๋ยวจะขึ้นตาชั่งตรงนี้ครับขึ้นตาชั่งเสร็จแล้วก็จะ มาดูว่าน้ำหนักรวมเท่าไหร่น้ำหนักรถเท่าไหร่แล้วก็ น้ำหนักเหล็กเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาสรุปท้ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็เที่ยวที่เที่ยวที่สามครับเที่ยวที่สามเนาะเอ่อ ก็มาดูน้ำหนักรวมว่าได้เท่าไหร่ครับพ่อแม่พี่น้องอ่าเดี๋ยวอันนี้ก็กำลังออกจาก เอ่อ บริษัทออกมาแล้วครับเอ่อได้หนึ่งเที่ยวดูครับรถวิ่งแทบไม่ไหวครับ <laughs> อ่าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะมา เอ่อบอกยอดครับ ไหนวะ นี่ครับก็น้ำหนักรถอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลนี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโล แล้วก็ น้ำหนักบรรทุกรวมน้ำหนักรถอยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบ กิโล พอบวกลบคูณหารแล้วมาเป็นน้ำหนักเหล็กสุทธิได้ที่ เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ กิโลโอ้โห ยอดครับวันนี้สองเที่ยวก็ตีไปได้ประมาณตันครึ่งกันได้สามตันครับพ่อแม่พี่น้องก็ วันนี้วิ่งได้สองเที่ยวครับเช้าเที่ยวหนึ่งบ่ายเที่ยวหนึ่งก็จบภารกิจก็พรุ่งนี้ก็มาต่อครับก็เหล็กเหลืออีกเยอะ <laughs> อ่าก็เหลืออีกไม่ต่ำกว่าห้าตันน่าจะได้เนาะห้าตัน <laughs> เออนี่ครับประมาณประมาณห้าตันก็ วันนี้ก็ก็ผมอุ๊ชิตับ Channel สาวสร้างบ้านระบบใหม่กับน้องชายครับศักดาคนสู้ชีวิตก็เอ่อ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาถ่าย ทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนี่ครับชีวิตการหาเศษเหล็กชีวิตการหา ขยะเงินขยะทองมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมา ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องดูอย่างแบบทุกๆวันเนาะถ้าเรามีโอกาสได้ออเดอร์แบบนี้รัวๆก็จะถ่ายให้เห็นบ่อยๆอ่าก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องอุ๊ชิตับ Channel สาวคอนกรีตสร้างบ้านระบบใหม่ด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับจับเจ้าน้องศักดาครับคนสู้ชีวิต <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อนกับน้ำหนักหนึ่งตัน หกร้อยกว่ากิโลครับพ่อแม่พี่น้องเที่ยวสอง กุ๊กกุ๊กนี่ครับ <laughs> โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ